ค่ะวันนี้เรามาคุยกับลูกค้านะคะวันนี้มาสักลายมือครั้งที่เท่าไหร่คะ
ครั้งที่สอง
สักไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ถูกหวยถูกรางวัลเลขหน้าทีละใบนะคะแต่ถูกทุกงวด แล้วก็เลขท้ายสองตัวน่ะ ถูกทุกงวด นับจากที่มาสักน่ะกี่งวดแล้วตั้งแต่มาน่ะหลายทุกงวดเลยนะไม่ยังไม่เว้นสักงวดเลย ถูกตลอด
ถูกอันนู้นอันนี้สลับกันไป
ใช่ เลขหน้าสามตัว เลขหลังสามตัวเนี้ย
นี่คือลอตเตอรี่อย่างเดียว
ลอตเตอรี่ค่ะ
เล่นแล้วไม่เล่นหวยใต้ดินอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ใต้ดินนี้ไม่ถูกค่ะ ถูกในลอตเตอรี่ค่ะ
อ๋อพี่ดวงถูกโฉลกกับลอตเตอรี่
ค่ะ งวดที่แล้วพี่ก็ถูกสามตัวหน้า งวดที่แล้วมา งวด81ก็ถูกสองใบ งวดที่ออก81งวดที่แล้วก็ถูกใบหนึ่งเลขท้าย
อ่ะมันก็มีให้ถูก
ถูกใช่ค่ะ ถูกตลอดแต่ว่า
มีเคล็ดลับอะไรไหมคะ
เคล็ดลับเหรอคะ ไม่มีนะคะ มีโชค
<laughs>
มีลาภกับที่มาทำสักลายมือนี่ค่ะ มีโชค
หน้าพี่เขายิ้มตลอด
ค่ะ
เคล็ดลับของเขาเนี่ยเราหันไปเนี่ยเขายิ้มตลอดคนที่ยิ้มตลอดคือคนที่ได้เปรียบ
ค่ะ ค่ะ
คนที่คอยรับโชคดังนั้นเราต้องยิ้มเสมอนะคะความโชคดีจะได้เข้าหาเราไม่ต้องทุกข์เนี่ยเขายิ้มเห็นไหมหนูคุยกับเขาเนี่ยเขายิ้มยิ้มเหมือนเขายิ้มอัตโนมัติเนี่ยแล้วพี่จะโชคดีขอให้พี่รวยๆถูกรางวัลใหญ่นะคะแล้วเราจะได้เจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ <chuckles>